เป็นผู้ชนะค่ะชนะศึกแล้วก็ชนะสงครามชนะทางด้านการสื่อสารชนะทั้งโลกชนะจนกระทั่ง
เลย
ซี เอ็น เอ็น ชื่นชม เอ็นบี
เอา
ซี ชื่นชมอาจารย์ชีล่าต่างๆก็นำเสนอข่าวชื่นชมกองทัพไทยชนะค่ะสะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบ
สะบัดบล็อกเลย เศรษฐีตัวใบ
อย่าอย่า
บอกเขาชอบ
อย่ามึงอยู่ตะเข็บชายมึงอยู่ตะเข็บตะเข็บของพวกกูเนี่ยนะ
เลยทรง
พี่บ้านพี่เมืองน้องบ้านพี่เมืองน้องพึ่งพาอาศัยกันนะ ทะเลมึงก็มีมึงก็ไปจับปลากินเองซึ่งมึงไม่มาอาศัยปลากระป๋องบ้านกูกินอยู่นั่นแหละ ฮะมึงก็ไปลงเนี่ยทำมือทำมาหาปลามีแน่งมีแหมีเรือประมงมึงก็ไปจับปลาหากินเอาเองบ้างไม่จะมานั่งขอทานปลากระป๋องบ้านกูกินอยู่นั่นแหละ แล้วเสร็จแล้วก็ไม่ลืมแล้วก็ลืมบุญคุณนะข้าวแดงแกงร้อนก็มึงก็ไม่ลืมมึงก็ลืมทุกอย่าง แล้วก็มานั่งนะเปิดศึกนู่นนี่นั่นนะ
ไม่ได้